สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ 2 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิตข้อคิดโอกาสหรือว่า โชคลาภนะครับก็มาดูกันเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ได้นะครับสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวนะครับก็ดูตรงนี้นะครับแอดไลน์เข้ามาได้ตามที่ให้ไว้นะครับ เอาละครับทีนี้เราจะมาดูกันว่าดวงในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ คนวันอาทิตย์นะครับมาดูกันว่าดวงจะเป็นอย่างไรบ้างวันนี้นะครับการงานการเงินความรักอุปสรรคเป็นอย่างไรมีโชคลาภมีเงินก้อนใหญ่ๆเข้ามาหรือไม่มาดูกันครับ คนวันอาทิตย์นะครับวันนี้ดวงเด่นเป็นพิเศษเลยนะครับ งานก็ยังเด่น รักษาระดับของการงานความมั่นคงไว้ดีด้วยนะครับและก็จะมี การเงินที่ดีมากๆมีข่าวคราวมีเรื่องราวที่น่าพอใจเกิดขึ้นและก็โชคลาภด้วย รายละเอียดของดวงนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็นราชา เหรียญนะครับการงานและการเงินนั่นคือองค์ประกอบของความสำเร็จนะครับสำหรับชาววันอาทิตย์นะครับวันนี้จะมีรูปแบบของการทำงานที่ดีขึ้น ชัดเจนขึ้นและบริหารจัดการเป็นระบบมากขึ้นด้วยนะครับงานก็จะเดินหน้าต่อไปได้ดี การเจรจาการทำธุรกิจมีผลประกอบการที่ดี มีกำไรนะมีเงินเข้าจำนวนมากๆด้วยโอกาสจะรับเงินจำนวนเยอะก็เปิดกว้างขึ้นมาด้วย และมีรูปแบบของการ ดูแลที่ดี และเรื่องความรักก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีด้วยนะครับนี่เป็นองค์ประกอบที่ดีมาก ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็นราชา ไม้เท้านะครับอันนี้ก็งานเด่น ไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวนะครับและมีเรื่องของการติดต่อขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ด้วย ก็มีโอกาสที่ดีเช่นเดียวกันนะครับนี่คือ องค์ประกอบที่ดีในเรื่องของการงานโดดเด่นมีตำแหน่งมีความรับผิดชอบมีหน้าที่มีโอกาสดีๆเข้ามา ต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็นชาริออตนะครับนี่ก็เป็นดวงของนักสู้ มีการเดินทางเข้ามาด้วยนะครับในวันนี้อาจจะไปต่างจังหวัดมีเรื่องของงาน ไปทำงานที่ใหม่หรือไม่ก็เดินทางไกลๆนะครับในช่วงนี้ไปต่างประเทศด้วยก็เด่นนะครับอันนี้เป็นการสร้างโอกาสให้กับตัวเอง ที่ดี ทีนี้มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภสำหรับชาววันอาทิตย์นะครับเป็น Judgment นะครับโอกาสดีเยี่ยมข่าวคราวได้รับพรวิเศษสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งเสริมมีงานมีเงินมีโชคลาภทรัพย์สินรายได้มั่นคงขึ้นมานะครับสรุปดวงคนวันอาทิตย์ ดวงวันนี้ดีทุกจุดนะครับ แบบว่าเหมือนจะมองหาจุดที่เป็นปัญหาเกือบไม่เจอนะครับอันนี้ก็เป็นดวงของการงานการเงินด้วยความรักด้วยโดดเด่นมั่นคงทรัพย์สินรายได้ดีเยี่ยมและมีโชคลาภมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งมาเต็มที่นั่นคือดวงของคนที่จะได้รับโอกาสที่ดีมากสำหรับชาววันอาทิตย์นะครับ คนวันจันทร์นะครับมาดูกัน ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างงานเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันครับ คนวันจันทร์วันนี้ก็มีดวงพิเศษพิเศษเช่นเดียวกันนะครับคือจะโดดเด่น จะมีชื่อเสียงนะมี ความรุ่งเรือง การเริ่มต้นที่ดีก็มาด้วยนะครับวันนี้ใครที่รอโอกาสก็จะสมหวัง รายละเอียดของดวงมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น1ไม้เท้านะครับนี่โอกาสดีที่การเริ่มต้นด้วยวันนี้เริ่มทำงานได้ บางคนก็อาจจะมีอาชีพพิเศษส่วนตัวเริ่มต้นได้ในวันนี้นะครับคนที่รอโอกาสแบบนี้ก็จะสมหวัง มีงานมีเงินการเริ่มต้นความรักด้วยก็เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับคนวันจันทร์ครับ ต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็น เมจิเชียนนะครับเป็นดวงของคนที่มีองค์ประกอบที่ดีมากในการที่จะทำอะไรก็จะประสบผลสำเร็จด้วยอาศัยทักษะก็พร้อมความสามารถก็มีนะครับก็จะมีโอกาสที่ดีมีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีคนยอมรับ บางคนก็อาจจะเชื่อมไปเรื่องของ ความเร้นลับความมหัศจรรย์หรือสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ค่อยสนใจแล้วก็นำมาได้ปรับใช้เป็นอาชีพได้ทำงานมีชื่อเสียงได้บางคนก็จะเน้นไปเรื่องของการถ่ายทอดเรื่องเราเป็นครูบาอาจารย์เป็นนักคิดเป็นศิลปิน แล้วก็บางทีก็เรื่องไสยศาสตร์โหราศาสตร์มาครบนะครับวันนี้ก็จะมีชื่อเสียงมีคนยอมรับมีเงินเข้าจำนวนมากนะครับวันนี้คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็น6ไม้เท้านะครับนี่คือการรอแล้วจะได้รับความสมหวังนะครับบางคนรองานรอเงินรอความรักดีขึ้นนะครับบางทีก็รอมันนานแต่ว่าวันนี้ไม่ต้องรออีกแล้วนะครับจะได้รับโอกาสนั้นทั้งเรื่องงานการเริ่มต้นมีเงินมีความรักด้วยนะครับ ทีนี้มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภสำหรับชาววันจันทร์นะครับเป็นเดอะซัน โอกาสดีเยี่ยมเขาเรียกว่าโอกาสใหญ่บิ๊กๆเลยนะครับวันนี้จะได้รับความสำเร็จมีงานมีเงินมีโชคลาภมีชีวิตที่ดีขึ้นมีชื่อเสียงมีความสำเร็จมากมายนะครับ สรุปดวงคนวัน จันทร์วันนี้ดวงดีเด่นเป็นพิเศษในแง่ของคนที่จะได้รับความสำเร็จมีชื่อเสียงมีเกียรติยศบารมีนะครับก็มีงานใหม่งานใหญ่เข้าด้วยมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเริ่มต้นได้ดีหรือไม่ก็จะมี เรื่องราวความสำเร็จอีกมากมายรออยู่นะครับก็จะมีทั้งงานมีทั้งเงินมีทั้งความรักด้วยนะครับสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา ชีวิตกำลังจะเดินหน้าต่อไปแบบมั่งคั่งร่ำรวยและก็มีชื่อเสียงด้วยสำหรับคนวันจันทร์ครับ คนวันอังคารทีนี้มาดูดวงกันว่าชาววันอังคาร จะมีดวงเป็นอย่างไรบ้างงานเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสนะครับมีหรือไม่มาดูกันครับ คนวันอังคารครับวันนี้ก็จะมีความเคลื่อนไหวการเปลี่ยนแปลงและมีการพลิกชีวิต ดีเยี่ยมนะครับ ส่วนรายละเอียดของดวงนะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นั่นคือ Temperance Temperance คือการเปลี่ยนแปลงนะครับสิ่งที่ไม่ดี ที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้นะครับวันนี้ก็ถึงเวลาของการคลี่คลายแก้ไขปัญหาได้แล้วก็เริ่มต้นได้ใหม่ทั้งเรื่องงานเงินความรักการดำเนินชีวิตต่างๆก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับอันนี้คือสิ่งที่ดีบางทีการเปลี่ยนแปลงนั้นก็อาจจะค่อยเป็นค่อยไปไปช้าๆแต่ว่ามีอนาคตสดใสรออยู่นะครับ ทีนี้มาดูส่วนที่2กันนะครับชาววันอังคารเป็น5เหรียญนี่เรื่องรายจ่ายการเงินนะครับอาจจะมีรายจ่ายเกิดขึ้นมาแบบที่ เราไม่รู้ตัวว่าจะต้องใช้ตรงนี้จะต้องจ่ายตรงนี้หรือไม่ก็จ่ายแบบจำใจอันนี้ก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับในเรื่องของการเงินที่มันจะออกจากกระเป๋าของเรานะครับ ต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็น Wheel of Fortune นี่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าจับตามองสำหรับคนวันอังคารนะครับแบบพลิกชีวิต คืออะไรที่เป็นปัญหาวันนี้ก็สามารถพลิก สถานการณ์ได้งานจะเด่นขึ้นได้รับงานใหม่งานใหญ่งานสำคัญสำคัญแบบว่าเข้ามาแบบพลิกชีวิตเลยก็ว่าได้นะครับคืออะไรที่เราอาจจะจมอยู่กับความท้อแท้ล้มเหลวผิดหวังซ้ำซากวันนี้ก็เปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้นและที่สำคัญนะครับมัน ต่อเนื่องกันมาถึงเรื่องการเงินด้วยรายรับการเงินดีเยี่ยมวันนี้มีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนมากๆด้วยนะครับอันนี้คือการเปลี่ยนแปลงชีวิตค่อนข้างจะดีนะครับ ทีนี้มาดูส่วนที่เรื่องโอกาสแนวทางข้อแนะนำโชคลาภสำหรับชาววันอังคารนะครับเป็นเดอะมูนนะครับอันนี้เป็นเรื่องของอารมณ์จิตใจอ่อนไหวหวั่นไหวสับสนนะครับก็เป็นเรื่องที่จะต้องแยกแยะหรือไม่ก็จัดการปัญหาความคิดบางคนคิดมากสับสนวนเวียนหาทางออกไม่เจอนะครับ สรุปดวงคนวันจันทร์นะครับวันนี้ดวงของอุปสรรคอยู่ที่รายจ่ายที่มันอาจจะเยอะแบบไม่รู้ตัวและก็ความคิดบางเรื่องบางอย่างที่ยังสับสนอยู่นะครับแต่การเปลี่ยนแปลงจะเข้ามาในช่วงนี้ มีการคลี่คลายปัญหาได้ดีขึ้นงานเงินความรักโอกาสต่างๆก็จะเริ่มเป็นจริงเป็นจังมีโอกาสดีเข้ามาและที่สำคัญมี Wheel of Fortune ด้วยนั่นหมายความว่าชาววันอังคารมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตค่อนข้างจะมากเป็นพิเศษมีงานใหญ่ๆมีเงินจำนวนมากๆมีโชคลาภด้วยนะครับ ชาววันพุธล่ะครับทีนี้ดวงจะเป็นอย่างไร การงานการเงินความรักอุปสรรคแนวโน้มทิศทางชีวิตหรือว่าโชคลาภ เป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ ชาววันพุธนะครับวันนี้ก็มี บรรยากาศของคำว่าสบายสบายมักจะทำอะไรตามใจตัวเองการพักผ่อนกิจกรรมใหม่ๆความสนุกสนานความร่าเริงความสดใสหรือว่าชีวิตก็เริ่มต้นจากศูนย์ได้ แล้วก็ดีได้นะครับมีงานเลี้ยงงานฉลองรออยู่แต่ว่าอย่าใจร้อนนะครับคือมักจะทำอะไรตามใจตัวเองด้วยก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของความขัดแย้งได้ง่าย รายละเอียดของดวงนะครับชาววันพุธมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น The Fool นะครับ The Fool คือการเริ่มต้น ใหม่แล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงได้หลายเรื่องด้วยนะครับเปลี่ยนงานทำงานใหม่การเดินทางการพักผ่อน กิจกรรมใหม่ๆก็เกิดขึ้นได้ในช่วงนี้นะครับหรือไม่ก็จะมีเรื่องของอาชีพอิสระที่โดดเด่นเข้ามาด้วยคือ ชาววันพุธวันนี้ก็คือจะเปลี่ยนแปลงตัวเองจุดนี้อะไรที่อยู่กับที่นานๆซ้ำซากจำเจก็มักจะไม่ค่อยชอบก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลง เขาเรียกว่าท้าทายกฎเกณฑ์กรอบอะไรต่างๆที่มีมานานๆวันนี้ก็เปลี่ยนแปลงหรือไม่ก็เริ่มต้นจากศูนย์เข้าไปสู่การเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น Lover นี่ก็ประเด็นความรักความชอบความพอใจของชาววันพุธนะครับซึ่งจะมีลักษณะเด่น คือชอบทำอะไรตามใจตัวเองชอบอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ทุ่มเทเพื่อสิ่งนั้นแบบมากเป็นพิเศษผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง บางทีก็อาจจะไม่สนใจเลยก็เป็นไปได้มันอยู่ที่ความพอใจที่ได้ทำมากกว่ารวมทั้งเรื่องความรักด้วยนะครับบางทีความรักก็อาจจะผิดพลาดได้แต่ได้ลงมือทำประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3เป็น3ดาบอันนี้ก็ต้องระวัง อาจจะมีประเด็นของความขัดแย้งความไม่เข้าใจการทะเลาะวิวาทได้ง่ายด้วยนะครับเพราะว่ามักจะทำอะไรตามใจตัวเองด้วยใจร้อนไปด้วยก็เป็นปัญหาได้นะครับ ทีนี้มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางโชคลาภสำหรับชาววันพุธนะครับเป็น10ถ้วยโอกาสดีเยี่ยมนะครับวันนี้จะมีความสำเร็จ มีความสมหวังในสิ่งที่รอนะครับไม่ว่ารองานรอเงินรอความรักมีงานเลี้ยงมีกิจกรรมดีๆนั่นคือการเฉลิมฉลองที่ดีสำหรับชาววันพุธครับ สรุปดวงคนวันพุธดวงวันนี้คือการเปลี่ยนแปลงที่น่าจับตามองนะครับเปลี่ยนงานได้งานใหม่หรือไม่ก็เริ่มต้นจากศูนย์ข้อผิดพลาดล้มเหลวต่างๆในอดีตก็จะกลายเป็นอดีตไป วันนี้ก็เริ่มต้นนับใหม่นะครับได้งานมีงานจ็อบงานฟรีแลนซ์เข้ามาหรือไม่ก็จะเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศการเดินทางการพักผ่อนไปต่างจังหวัดมีกิจกรรมใหม่ๆมีความสนุกสนานมีงานเลี้ยงอะไรที่มากเข้ามาด้วยในวันนี้นะครับมีเงินนะครับรายได้เยอะแต่รายจ่ายก็ยังเยอะส่วนมากก็เป็นการใช้จ่ายไปเพื่อความบันเทิงเพื่อความชอบใจส่วนตัวของแต่ละคนด้วยนะครับอาจจะทุ่มเทเพื่ออะไรสักอย่างหนึ่งแบบมากเป็นพิเศษด้วยผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับความรักด้วยก็อาจจะยังไม่ค่อยลงตัวไม่นิ่งแต่นั่นคือความพอใจของชาววันพุธโดยตรงนะครับระมัดระวังเรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทด้วยโอกาสดีวันนี้จะมีงานเลี้ยงงานฉลองในความสำเร็จที่น่าพอใจทั้งเรื่องงานเงินและก็ชีวิตดีขึ้นนะครับ ทีนี้เป็นดวงคนวันพฤหัสบดีนะครับชาววันพฤหัสบดีดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันครับ ชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้งานเยอะนะครับ งานเยอะรวมทั้งการเดินทางด้วยการเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยนะครับและก็จะก้าวไปสู่จุดคำว่า ยิ่งใหญ่ นะครับแต่ว่าอาจจะมีอุปสรรคบางจุด ที่เป็นปัญหาและก็ต้องระวังนะครับรายละเอียดของดวงมีอะไรบ้างมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น7ดาบ ปัญหามาก่อนนะครับจะได้ระมัดระวังนะครับเรื่องของคนที่จะมาสร้างความเดือดร้อนให้ในวันนี้นะครับก็ต้องรอบคอบระมัดระวังป้องกันไว้ก่อนดีกว่านะครับบางทีบางคนก็อาจจะมาทำความเสียหายให้เกิดความเดือดร้อนหรือไม่ก็พลาดโอกาสมีเรื่องของความขัดแย้งกันเข้ามาด้วยเหล่านี้นะครับก็ต้องระวัง ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น9ไม้เท้างานเยอะนะครับวันนี้ถึงจะเป็นวันเสาร์วันหยุด แต่ว่างานชาววันพฤหัสบดีไม่ได้หยุดด้วยอาจจะงานเข้ามากเป็นพิเศษด้วยนะครับก็ต้องจัดสรรจัดการวางแผนดีๆเกี่ยวกับการทำงานด้วยอะไรทำก่อนอะไรรอได้อะไรประมาณนี้นะครับก็ต้องดูดีๆและก็อย่าลืมนะครับต้องดูแลสุขภาพด้วยในช่วงนี้งานมันเยอะต้องพักผ่อนด้วยนะครับ ทีนี้มาดูส่วนที่3กันนะครับเป็น2ไม้เท้าก็งานนะครับงานกับการเดินทางการเริ่มต้นมีกิจกรรมใหม่ๆเข้ามาด้วยหรือไม่ก็จะมีการทำสัญญาเกี่ยวกับการงานนั่นแหละเข้ามาใหม่ด้วยงานจ็อบงานฟรีแลนซ์ก็เข้ามาการเงินดีขึ้นตามผลงานที่เกิดขึ้นนะครับและความรักก็จะเริ่มดีด้วยเดินทางมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาครับ ทีนี้มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภสำหรับชาววันพฤหัสบดีเป็น Emperor นะครับนี่ดวงใหญ่ๆแบบขีดเส้นใต้ไปเลยว่าดวงกำลังจะเด่น เด่นมากด้วยนะครับในเรื่องของชื่อเสียงความสำเร็จเกียรติยศบารมี งานใหญ่ๆกำลังมานะครับอันนี้คือโอกาสที่ดีมากนะครับการติดต่อมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือมีความสำคัญเข้ามามากมายทีเดียวนะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงชีวิตก้าวหน้ารุ่งเรืองแบบสุดๆก็ตามมาด้วยคำว่าทรัพย์สินรายได้ที่จะเกิดความมั่นคงนะครับชาววันพฤหัสบดีที่กำลังติดต่อกับชาวต่างชาติในเรื่องของความรักจะสมหวังด้วย สรุปดวงคนวันพฤหัสบดีวันนี้ก็ต้องระวังก่อนเรื่องคนนะครับที่บางคนแค่นั้นเองแหละอาจจะมาสร้างปัญหาให้เดือดร้อนลำบากใจมีทุกข์อะไรประมาณนี้นะครับหรือไม่ก็จะมีความขัดแย้งงานเยอะนะครับวันนี้งานเข้ามาแบบมากเป็นพิเศษด้วยนะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวรวมทั้งการเดินทางการเริ่มต้นการทำสัญญาการงานใหม่ๆก็จะตามมาด้วยสิ่งที่ควรระวังคือต้องพักผ่อนด้วยดูแลสุขภาพด้วยนะครับโอกาสการเงินดีขึ้นความรักก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีและที่สำคัญมีดวง Emperor นั่นคือดวงคนที่จะได้รับความสำเร็จมีชื่อเสียงอย่างมากมายนะครับมีงานใหญ่รออยู่มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาด้วยแล้วก็มีความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยความรักกับชาวต่างชาติกำลังดีกำลังไปได้สวยด้วยนะครับโอกาสดีเยี่ยมสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับ ดวงคนวันศุกร์จะเป็นอย่างไรในวันนี้นะครับมาดูกันว่างานเงินความรักอุปสรรคเป็นอย่างไรโชคลาภทรัพย์สินรายได้เป็นอย่างไรบ้างมาดูกันครับ ชาววันศุกร์ดีเยี่ยมนะครับดีในเรื่องของงานเงินความรักด้วยนะครับแล้วก็แก้ไขปัญหา ที่เคยมีได้ดีนะครับบรรยากาศกำลังดีวันนี้นะครับรายละเอียดของดวงมีอะไรบ้างนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนั่นคือ10เหรียญ10เหรียญก็คืองานเงินความรักสมบูรณ์นะครับวันนี้การทำงานก็ดีมีความสำเร็จการติดต่อการทำธุรกิจต่างๆการค้าขาย เข้าใจ แล้วก็เดินหน้าต่อไปได้ดีด้วยนะครับจะมีการวางแผนจัดการเป็นระบบมากขึ้นทำให้งานโดดเด่นมีเงินเข้ารับเงินก้อนใหญ่ๆด้วยนะครับอันนี้ดีมากๆด้วยความรักลูกหลานบริวารก็จะร่วมกันเติมเต็มสิ่งที่ขาดให้มีความสมบูรณ์ต่อไปเป็นชีวิตที่มั่นคง ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2เป็น6ถ้วยนี่ก็ดีนะครับในเรื่องของการแก้ไขปัญหาจากอดีตวันนี้ก็ดีเยี่ยม สิ่งที่ผิดพลาดสิ่งที่ล้มเหลวมาก่อนหน้านี้วันนี้ก็เคลียร์จัดการได้เริ่มต้นใหม่ได้งานเข้างานเยอะ มีงานมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือหรือไม่ก็รับงานใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับและก็เรื่องของ การเงินอันนี้สำคัญนะครับวันนี้รับเงินแบบฟลุกๆด้วยไม่คิดว่าจะได้ก็มีโอกาสนะครับใครที่รอโอกาสแบบนี้น่าจะสมหวัง ของมีค่ากลับมานะครับบางคนก็อาจจะคิดว่าสูญหายไปก็ได้รับกลับคืนมารวมทั้งคนรักด้วย ไม่ได้เจอกันนานๆหรือไม่ก็ขัดแย้งกันไม่เข้าใจกันวันนี้ก็กลับมาได้นะครับอันนี้เป็นช่วงเวลาของสิ่งดีๆกลับคืนมาครับ ต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็นเด็กถือเหรียญก็เป็นกิจกรรมความสุขความสมหวังบรรยากาศดีๆภายในครอบครัวนะครับลูกน้องลูกหลานบริวาร ก็ร่วมกันสร้างอะไรดีๆนะครับ ทีนี้มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางข้อแนะนำโชคลาภสำหรับชาววันศุกร์นะครับเป็นราชินีดาบนะครับนี่เป็นเรื่องของ บุคลิกภาพและก็ความเชื่อมั่นของสุภาพสตรีชาววันศุกร์นะครับวันนี้ก็คือมีจุดนี้ด้วย คือเป็นผู้นำทำงานอะไรตามใจตัวเองชอบความรวดเร็วก็ต้องลดลงบ้างนะครับคือความเชื่อมั่นนั้นดีแต่ว่าบางทีก็ตัดสินใจเร็วเกินไปก็จะเป็นปัญหาได้ก็ต้องรอบคอบมีเหตุมีผลนะครับ สรุปดวงคนวันศุกร์วันนี้ดวงดีนะครับมีทั้งงานมีทั้งเงินด้วยและความรักด้วยนะครับมีความสมหวังมีอะไรใหม่ๆเข้ามาสิ่งที่ผิดพลาดจากอดีตวันนี้ก็แก้ไขได้คนรักกลับคืนมาการเงินรับได้แบบปุ๊กรุกมีเงินเข้าตลอดมีลูกน้องลูกหลานบริวารเติมเต็มนะครับจุดที่อาจจะเป็นปัญหาคือสุภาพสตรีชาววันศุกร์อาจจะ เชื่อมั่นในตัวเองทำอะไรตามใจตัวเองมากเกินไปก็อาจจะผิดพลาดได้นะครับตรวจสอบทบทวนใจเย็นๆมีเหตุมีผลก็ดีขึ้นนะครับ ชาววันเสาร์ครับพี่น้องวันเสาร์วันนี้ดวงดีหรือไม่เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวโน้ม ชีวิตเป็นอย่างไรบ้างโชคลาภมีหรือไม่มาดูกันครับ ชาววันเสาร์วันนี้นะครับก็อาจจะสับสนและก็ต้องมีเรื่องของสุขภาพด้วย จุดเด่นคือการแก้ไขปัญหาการทำอะไรให้มันถูกต้องดีขึ้นแต่ว่าจุดที่ต้องระวังยังมีเยอะรายละเอียดของดวงนะครับเป็นอย่างไรบ้างมาเริ่มต้นจาก ไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็นราชาถ้วย ราชาถ้วยก็เป็นเรื่องของความรู้สึกอารมณ์นะครับวันนี้หวั่นไหวสับสนกับบางปัญหาท้อแท้เหนื่อยกับเหตุการณ์บางเหตุการณ์บางทีก็เหมือนนั่งอยู่ท่ามกลางมรสุมคนเดียวมองไปหาใครก็ไม่เจอจะไปถึงฝั่งก็ไม่รู้ว่าจะถึงเมื่อไหร่ประมาณนี้นะครับหงุดหงิดแล้วก็ท้อแท้บ้างประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็น 9 ดาบนี่ก็เป็นปัญหาเช่นเดียวกันที่เข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับนั่นคือความกังวลความเครียดที่เกิดจากเหตุการณ์สถานการณ์รอบๆตัวนะครับก็มีผลกระทบต่อเรื่องงานและก็วิถีชีวิตด้วยนะครับรวมทั้งสุขภาพ ประการต่อมามาดูส่วนที่3เป็น justice นะครับนั่นคือด้านที่ดี อะไรที่ผิดพลาดอะไรที่ไม่ถูกต้องก่อนหน้านี้วันนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่สามารถ ดูแลแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้นะครับไม่ว่าจะทำสัญญาใหม่ความไม่เข้าใจแก้ไขให้ถูกต้องได้อะไรที่ผิดพลาดก็แก้ไขให้ดีขึ้นกว่าเดิมรวมทั้งทำสัญญาเจรจาธุรกิจใหม่ๆได้เริ่มต้นทำนิติกรรมใหม่ๆได้อันนี้เป็นผลที่ดีนะครับสำหรับความล้มเหลวข้อผิดพลาดจากอดีตในวันนี้ก็สามารถดูแลเปลี่ยนแปลงได้ครับ ทีนี้มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางข้อแนะนำโชคลาภสำหรับชาววันเสาร์นะครับนี่เป็นเดทนะครับอันนี้ก็ต้องปัญหาสุขภาพที่มาแบบแรงๆซึ่งก็ต้องระวังนะครับป้องกันไว้ก่อนดีกว่านะครับมีความพลาดพลาดมีความสูญเสียมีอะไรที่ไม่ตรงกับใจเราเกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็ต้องระวัง สรุปดวงคนวันเสาร์นะครับดวงวันนี้คือการที่ท่านอาจจะเจอปัญหามาหลายเรื่องนะครับจากเหตุการณ์สถานการณ์รอบๆตัวส่งผลกระทบต่อทำให้การดำเนินชีวิตไม่เป็นปกติมีความวิตกมีความเครียดมีความหวาดกลัวมีปัญหาสุขภาพตามมาต้องระวังนะครับแต่จุดเด่นก็คือว่าการมีโอกาสแก้ไขข้อผิดพลาดต่างๆยังมีนะครับทำสัญญาเจรจาตกลงอะไรที่ไม่ดีก็ทำให้ดีได้นั่นก็เป็นช่วงเวลาที่ดีๆอยู่ท่ามกลางปัญหาหลายๆอย่างโอกาสแก้ไขปัญหายังมีแต่ก็เน้นนะครับวันนี้ก็ต้องระวังปัญหาสุขภาพนะครับสำหรับชาววันเสาร์ครับ เอาละครับวันนี้ก็ บอกเล่าเรื่องราวของดวงให้พี่น้องทุกคนทุกวันเกิดได้เป็นแนวทางแบบคร่าวๆสั้นๆกระชับนะครับว่ามีอะไรดีไม่ดีบ้างอย่างไรนะครับท่านที่เข้ามาดูก็อย่าลืมนะครับใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่มาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนขอให้สุขสมหวังมั่นคงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันนะครับสวัสดีครับ